สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวหงส์แดงทุกคนเลยนะครับ แล้วก็สวัสดีแฟนบอลทุกๆทีม แล้วก็สวัสดี แฟนบอลทีมชาติด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาติไทย ชาติต่างๆในอาเซียนนะครับ ก็สวัสดีแฟนบอลทุกกลุ่มเลยละกันนะครับ ประเด็นวันนี้ที่อยากจะมาพูดถึงนะครับ ก็คือ ประเด็นของ เมื่อมองดูถึงทีมเลเวอร์คูเซ่นแล้วเนี่ย แล้วก็ กลับมานึกถึงฟุตบอลไทยของเรานะครับ ซึ่งมันมีแนวทางแล้วก็มีอะไรเนี่ยที่คิดว่าในอนาคตเนี่ยมันจะไปได้ดีนะครับ ไม่ทราบว่า ใครที่ชมอยู่นะตอนนี้นะครับ มีใครเป็นแฟนบอลเลเวอร์คูเซ่นบ้างไหมครับ ซึ่งตัวผมก็ต้องยอมรับนะครับว่าจริงๆก็ไม่ได้เป็นแฟนบอลเลเวอร์หรอกครับ แต่ว่าที่ติดตาม ทีมเลเวอร์คูเซ่นตอนนี้ก็เพราะว่ามี อดีตนักเตะของเรานะครับ อย่างชาบี้อลอนโซนะครับ ซึ่ง ก็เคยเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลนะครับ ตอนนี้ไปเป็นผู้จัดการทีมของเลเวอร์คูเซ่นอยู่นะครับ ซึ่ง ผมก็เลยได้ติดตามข่าวคราวบ้างนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นนักเตะลิเวอร์พูลไม่ว่าจะเป็นในยุคปัจจุบันหรือว่า คนที่ออกจากทีมไปแล้วนะครับ เราก็ คอยติดตามข่าวสารของเขาเสมอนะครับ ถ้าเขาออกไปแล้วบอกว่าไป ได้ดีไปมีอนาคตที่ดีเราก็ดีใจด้วยกับเขาเหล่านั้นนะครับ หรือว่าใครที่ออกไปแล้วผลงานไม่ดีออกไปแล้วมีอุปสรรคในชีวิตเนี้ยเราก็จะคอยให้กำลังใจนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยในครั้งหนึ่งเนี่ยที่เขาเคยสวมเสื้อ หงส์แดงของเราเนี่ยเขาก็เคยทำให้เรามีความสุขนะครับ ถึงแม้ว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยผลการแข่งขันมันจะมีแพ้บ้างชนะบ้างนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยเขาเหล่านั้นก็เคยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราได้ตามลุ้นตามเชียร์แล้วก็มีความสุขไปกับมันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทั้งนักเตะหงส์แดงในปัจจุบันและหรือว่านักเตะหงส์แดงที่ย้ายไปแล้วเนี่ยข่าวข่าวเขาเป็นยังไงเราก็จะคอยติดตามข่าวสารของเขาแล้วก็คอยให้กำลังใจแล้วก็ คอยสนับสนุนเขาอยู่เสมอนะครับ ไม่ว่าเขาจะมีความสุขหรือมีความทุกข์ก็ตามนะครับ ซึ่ง พออลอนโซเนี่ยไปคุมทีมเลเวอร์เนี่ยผมก็คิดว่าตอนนี้ ทีมเลเวอร์เนี่ยมีผลงานที่ดีขึ้นแล้วก็มันก็เลยทำให้เรา ยิ่งน่าติดตามทีมเลเวอร์คูเซ่นไปมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ โดยที่ผลงานของเลเวอร์ตอนนี้เปลี่ยนจากในยุคก่อนที่ชาบี้อลอนโซจะเข้ามาคุมทีมเนี่ยอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ พิสูจน์ได้จากผลงานในตารางบุนเดสลีกานะครับก็คือเลเวอร์คูเซ่นตอนนี้เป็นทีมที่ไร้พ่ายนะครับ แล้วก็เป็นทีมที่นำอยู่ในตารางบุนเดสลีกานะครับ โดยตอนนี้แข่งไป 18 นัดนะครับ มีคะแนนอยู่ 48 คะแนนด้วยกันนะครับ ทิ้งห่าง แชมป์เก่าอย่าง บาเยิร์นมิวนิกนะครับอยู่7คะแนนนะครับเพราะว่าตอนนี้บาเยิร์นมิวนิกมีอยู่41คะแนนนะครับแต่ว่าแข่งไป16นัดนะครับแข่งน้อยกว่าเลเวอร์คูเซ่น2นัดด้วยกันแต่ว่ายังไงก็ยังถือซะว่าเป็นผลงานที่ดีของเลเวอร์คูเซ่นนะครับ ในการจัดการทีมของชาบี้อลอนโซนะครับซึ่ง ผมว่าชาบี้อลอนโซเนี่ยมาเข้ามาจัดการทีม เลเวอร์เนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าความ DNA ของฟุตบอลของเลเวอร์เนี่ยมันก็จะมีความแบบคล้ายๆกับทีมลิเวอร์พูลตอนนี้เหมือนกันนะครับก็คือสปิริตของนักเตะในทีมเนี่ยดีขึ้นความมีใจสู้ของนักเตะมากขึ้นแล้วก็เล่นบอลกันเป็นระบบระเบียบมากขึ้น มีระบบในการเข้าทำที่ดีขึ้นนะครับถึงแม้ว่า ชื่อชั้นนักเตะในทีมเลเวอร์เนี่ย ก็ไม่ได้แบบ มีชื่อเสียงโด่งดังซูเปอร์สตาร์อะไรมากมายนะครับแต่ก็สามารถมีผลงานไร้พ่ายได้จนถึงตอนนี้เลยนะครับถ้าไปเทียบกับ ทีมบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยโอ้โหสตาร์ดังเพียบนะครับเงินทุนก็เยอะกว่า ถ้าจะเทียบของบุนเดสลีกาเนี่ยบาเยิร์นก็คงเปรียบเหมือนแมนซิตี้ในตอนนี้นะครับเลเวอร์ก็น่าจะคล้ายๆกับลิเวอร์พูลของเราในตอนนี้เหมือนกันซึ่ง ตอนนี้ สไตล์การทำทีมของชาบี้อลอนโซเนี่ยDNA ของเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยมันคล้ายๆกับลิเวอร์พูลเหมือนกันนะครับก็คือมีความเป็นมีทำความที่นักเตะเนี่ยใจสู้แล้วก็สปิริตของทีมดีรูปแบบการเข้าทำระบบของทีมดีขึ้นนะครับหรือแม้แต่อาจจะมีดวงมาช่วยนิดๆด้วยนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าเลเวอร์เนี่ยนัดล่าสุดเนี่ยก็มายิงเอาชนะในนาทีบาปนาทีที่ 90+1 ได้อีกแล้วนะครับซึ่งก็คล้ายๆกับทีมลิเวอร์พูลเหมือนกันนะครับเพราะว่าขนาดทีมเลเวอร์เนี่ยตอนนี้ขาดนักเตะตัวหลักๆชาวแอฟริกันเนี่ยไปถึง5คนด้วยกันนะครับ ถ้าที่ขาดไปหลักๆตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมดูชื่อก่อนเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยคุ้นชื่อกับนักเตะของเลเวอร์เหมือนกันนะครับตอนนี้ที่ขาดนักเตะไปรับใช้ทีมชาตินะครับก็มี โอดิลอนคอสซูนูนะครับของทีมชาติไอวอรี่โคสต์นะครับเอ็ดมอนด์ทัปโซบานะครับอันนี้ก็เป็นทีมชาติบูกินาฟาโซนะครับนาธานเทลล่าอันนี้ก็เป็นปีกทีมชาติไนจีเรียนะครับ วิกตอร์โบนิเฟสอันนี้เคยได้ยินชื่ออยู่นะครับอันนี้ก็เป็นดาวยิงชาวไนจีเรียเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกคนก็คืออามีนอัตลีนะครับเป็นปีกทีมชาติโมร็อกโกนะครับซึ่งทั้ง5คนนี้เป็นตัวหลักของทีมเลเวอร์คูเซ่นเลยนะครับแล้วก็ต้องกลับไปรับใช้ทีมชาตินะครับทำให้เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยขาดตัวหลักถึง5คนแต่ว่าในนัดล่าสุดที่เจอกับไลป์ซิกเนี่ย หลังจากที่ตามหลัง2ครั้งนะครับเลเวอร์ก็ยังกลับมาตีเสมอแล้วก็กลับมาพลิกเอาชนะได้ในช่วงนาทีบาปนาทีที่ 90+1 นะครับซึ่งก็คล้ายๆกับลิเวอร์พูลของเราในปีนี้เหมือนกันนะครับซึ่งนี่แหละครับก็คือ ผลงานโดยรวมของเลเวอร์คูเซ่นนะครับที่ ดูดีขึ้นผิดหูผิดตาหลังจากอยู่ในมือของชาบี้อลอนโซนะครับซึ่ง มันก็เป็นที่น่าติดตามนะครับว่าชาบี้อลอนโซเนี่ยจะรักษาผลงานได้ไปตลอดรอดฝั่งไปจนถึงแชมป์หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่อาจคาดเดาได้นะครับแต่ว่าก็จะคอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจ เลเวอร์อยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่า <laughs> ไม่อยากให้บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยผูกขาดแชมป์แต่ทีมเดียวนะครับอยากให้มีทีมอื่นได้แชมป์บ้างนะครับทีนี้เนี่ยพอเรามองเลเวอร์คูเซ่นแล้วเนี่ยผมก็เลยมานึกย้อนมองถึงทีมชาติไทยของเรานะครับซึ่งตอนนี้ทีมชาติไทยเราก็เปลี่ยนโค้ชจากมาโน่โพกิ้งนะครับมาเป็นอาจารย์มาซาทาดะอิชิอิแล้วนะครับซึ่ง <coughs> ตอนนี้อาจารย์อิชิอิก็อาจจะยังทำทีมชาติไทยได้ไม่นานมากนะครับก็คือมีแมตช์อุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นนะครับแมตช์นั้นก็แพ้ไป 5-0 แต่ว่าก็ถือซะว่าเกมนั้นเนี่ยผมมองเห็นได้อย่างหนึ่งนะครับก็คือในเกมรับในครึ่งแรกเนี่ยอิชิอิเลือกใช้นักเตะพลังหนุ่มรุ่นใหม่ที่มีความฟิตเนี่ยลงมาแล้วก็ถือซะว่าช่วยกันในเกมรับได้ดีนะครับทำให้ในเกมนั้นเนี่ยครึ่งแรกเนี่ยไทยยังเสมอกับญี่ปุ่นอยู่0-0นะครับนั่นก็คือแบบว่าความเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่เราเห็นนะครับในนัดที่อุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นแล้วก็พอมาถึง แมตช์อย่างเป็นทางการอย่างเอเชียนคัพนี่นะครับ ในนัดที่ไทยเนี่ยได้เจอกับคีร์กิสถานแล้วก็เอาชนะไป2-0เนี่ยก่อนแข่งก็คงไม่มีใครคิดนะครับว่าไทยเนี่ยจะเอาชนะคีร์กิสถานไปแบบดูแบบง่ายๆสบายๆนะครับอันนี้ผมไม่ได้ดูถูก ทีมชาติคีร์กิสถานนะครับเพราะว่า ranking ของเขาเนี่ยก็อยู่เหนือกว่าไทยอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนเตะเนี่ยเราก็ต้องมีแอบคิดเล็กๆว่าการทำทีมของอิชิอิเนี่ยมันจะสู้คีร์กิสถานได้ไหมแล้วก็รูปแบบทีมจะเป็นยังไงเพราะว่า ตั้งแต่เข้ามาทำทีมเนี่ยก็ได้อุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นไปนัดเดียวแล้วก็ มา เป็นแบบว่าแมตช์เป็นทางการกับเอเชียนคัพเลยนะครับแต่ว่าในเกมกับคีร์กิสถานเนี่ยเราก็ได้เห็นรูปแบบของทีมไทยแล้วนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปจากยุคของมาโน่โพกิ้งนะครับโดยเฉพาะ จังหวะบอลเป็นจังหวะที่เร็วขึ้นนะครับรูปแบบในเกมรุกก็ ทำกันได้รวดเร็วต่อบอลกันเร็วไม่หลายจังหวะไม่มีการแบบครอบครองบอลไว้กับตัวมากจนเกินไปนะครับมีการแบบ ได้บอลแล้วก็ทำชิ่งให้แล้วไปหรือว่าแม้แต่กระทั่งสลับกับการ โยนบอลจากซ้ายไปขวาหรือปาดบอลจากขวาไปซ้ายเนี่ยก็มีการใช้บอลแบบนี้มากขึ้นแล้วก็แม่นยำขึ้นนะครับหรือแม้แต่การสร้างบอลไดเรกจากผู้รักษาประตูหรือจากกองหลังเนี่ยไปที่ว่างข้างหน้าแล้วก็ให้แนวรุกของเราเนี่ย ใช้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเข้าทำประตูเนี่ยมันก็สร้างโอกาสในการทำประตูได้มากยิ่งขึ้นเหมือนกันนะครับ ในการทำทีมของโค้ชอิชิอิในยุคของอิชิอินะครับแล้วก็ มีการจ่ายบอลที่ กล้าเสี่ยงมากขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่าการจ่ายบอลนั้นเนี่ยมันอาจจะ จ่ายไปแล้วพลาดเสียบอลไปก็ตามเนี่ยแต่ว่าเมื่อพลาดเสียบอลแล้วเนี่ยทีมชาติไทยของเราก็จะมีการช่วยกันเพจช่วยกันกดดันในการเอาบอลกลับมาครอบครองนะครับหรือว่าถ้าเอาบอลกลับมาครอบครองไม่ได้เนี่ยก็จะ ลงมาช่วยกันตั้งเกมรับได้อย่างรัดกุมมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ได้แบบว่าเสียประตูง่ายๆเหมือนเมื่อก่อนนะครับซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนในยุคของมาโน่เนี่ยก็จะเน้น เปอร์เซ็นต์การครองบอลซะเยอะนะครับแต่ว่าถ้าไปพูดถึงแบบ โอกาสในการทำประตูเนี่ยแค่บางนั้นเนี่ยน้อยมากนะครับถ้าเทียบกับในยุคของอิชิอิในตอนนี้นะครับซึ่งก็ถ้าจะไปเทียบกับเลเวอร์เนี่ยผมก็ว่าการที่ทีมฟุตบอลของเราเนี่ย ได้มาซาทาดะอิชิอิมาทำทีมเนี่ยแล้วมีการวางระบบให้มันเล่นกันเป็นระบบมากยิ่งขึ้นเนี่ยถึงแม้ว่าเห็นไหมครับเลเวอร์เนี่ยจะขาดตัวหลักไปถึง5คนเนี่ยแต่เมื่อระบบการเล่นฟุตบอลเขาดีเนี่ยทีมเขาก็ไม่ได้แบบมีความด้อยประสิทธิภาพในเกมฟุตบอลลงไปนะครับจริงอยู่นะครับว่า นักเตะที่เก่งๆซูเปอร์สตาร์เนี่ยมันสามารถแบบช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในระบบของฟุตบอล ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าในทางกลับกันเนี่ย ระบบของฟุตบอลที่ดีเนี่ยเมื่อขาดนักเตะตัวเก่งๆซูเปอร์สตาร์ตัวหลักของทีมไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้ทีมฟุตบอลทีมนั้นเนี่ย อะไรด้อยประสิทธิภาพลงไปมากเท่าไหร่นะครับเมื่อ ผู้จัดการทีมเนี่ยหานักเตะคนอื่นมาเล่นทดแทนกันได้เนี่ยถึงแม้ว่าประสิทธิภาพในฟุตบอลมันอาจจะด้อยลงแต่ว่าเมื่อเล่นไปตามระบบเรื่อยๆเนี่ยสร้างโอกาสเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีโอกาสในการทำประตูได้มากขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะ ได้รับชัยชนะมากขึ้นนั่นเองนะครับทีมไทยก็เหมือนกันนะครับผมว่าถ้าในอนาคตเนี่ยอิชิอิทำให้ฟุตบอลไทยเนี่ยเล่นเป็นระบบ เล่นเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นเนี่ยถึงแม้เนี่ยในนัดเอเชียนคัพในครั้งนี้เนี่ยจะไม่มีตัวเก่งๆอย่างชนาธิปมาจะไม่มีกองหน้า เก๋าๆอย่างธีรศิลป์แดงดามาหรือว่าตัวดาวรุ่งอย่างเอกนิษฐ์ปัญญามากับทีมเนี่ยอิชิอิก็ได้แสดงให้เห็นแล้วว่าระบบที่ทีมที่เขากำลังสร้างอยู่ในตอนนี้เนี่ยมันทำให้ทีมไทยเนี่ยสามารถต่อกรกับทีมชั้นนำของเอเชียได้นะครับแล้วก็ผมคิดว่า เมื่อมองดูเลเวอร์กับทีมชาติไทยเนี่ยมันเริ่มมีแนวทางที่ว่า เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ในอนาคตทีมชาติไทยของเราน่าจะ ขึ้นไปสู้กับทีมแถวหน้าของเอเชียได้ดีได้มากยิ่งขึ้นนะครับถึงแม้ว่าชื่อชั้นของนักเตะทีมชาติไทยเนี่ยอาจจะ ไม่ได้โด่งดังหรือว่ามีชื่อเสียงเท่ากับทีมชาติญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีใต้ก็ตามนะครับแต่ว่า มาตรฐานของไทยลีกก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นักบอลไทยก็มีความสามารถได้ออกไปค้าแข้ง ถึงเจลีกหรือแม้แต่สุพนัทเนี่ยก็ได้ไปเบลเยียมนะครับหรือแม้แต่ นิโคลัสมิเคลสันเนี่ยก็ ค้าแข้งอยู่ที่เดนมาร์กนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยเมื่อเอามาผสมผสานกันเนี่ยผมว่า แล้วมารวมกับการทำทีมชาติให้เป็นระบบของมาซาทาดะอิชิอิเนี่ยผมว่าทีมชาติไทยต่อไปเนี่ยก็จะเป็นทีมที่มีอนาคตที่สดใสแล้วก็แม้แต่ในเอเชียนคัพครั้งนี้นะครับผมว่าพวกเราคนไทยก็จะเชียร์ทีมชาติไทยได้สนุกยิ่งขึ้นนะครับอาจจะไม่ได้ไปถึงแชมป์แต่ว่าขอให้ ระบบการเล่นของทีมไทยเนี่ยพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ ต่อกรกับทีมชั้นนำของเอเชียได้เนี่ยตอนนี้พวกเราคนไทยที่เชียร์ทีมชาติไทยเนี่ยก็มีความสุขแล้วนะครับถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับกับ ไม่ว่าจะเป็นทีมลิเวอร์พูลทีมเลเวอร์คูเซ่นหรือว่าทีมชาติไทยของเรานะครับก็ส่งคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้เหมือนเคยนะครับยินดีรับฟัง ทุกคอมเมนต์ทุกทัศนะเลยนะครับแล้วก็ สำหรับผมเนี่ยก็มีการวิเคราะห์แบบบ้านๆนะครับผมไม่ได้เป็นกูรูตามชื่อช่องนะครับอาจจะไม่ได้วิเคราะห์ถึงแท็กติกรายละเอียดของฟุตบอลนะครับแต่ว่าถ้ามีส่วนไหนที่เป็นข้อมูลที่ผิดพลาดไปเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ส่งคอมเมนต์ มาทักท้วงกันได้มาติชมกันได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็จะได้นำไปปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นนะครับยังไงวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับวันนี้อย่าลืมนะครับเชียร์ทีมชาติไทยแล้วก็เชียร์ลิเวอร์พูลหงส์แดงของเราด้วยนะครับทีมชาติไทยเตะ สามทุ่มครึ่งนะครับมีถ่ายทอดสดทาง PPTV แล้วก็ ห้าทุ่มครึ่งก็เป็นคิวของลิเวอร์พูลครับเตะกับบอร์นมัธนะครับก็หวังว่าทุกคนจะเชียร์บอลด้วยความสนุกสนานแล้วก็มีความสุขกับการดูบอลในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ